ถ้าจะฟื้นฟูพุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เรียบร้อย
การสะสม ทุนสะสมทรัพย์
เรียบร้อย
ของพระกับของวัดเนี่ย
เรียบร้อย
จะต้องมีการแก้ไขไหมครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยถ้ามองเผินๆก็ดูว่าดี แต่ถ้ามอง
เรียบร้อย
ลึกๆก็อาจจะเป็นกิเลส แล้วก็ในที่สุดแล้วพระก็เลยกลายเป็นมาบวชเพื่อที่จะสะสมทรัพย์ แล้วก็พอสึกแล้วก็เอาไปด้วย หรือว่าเอาไปแจกเอาไปทำอะไรกับใครข้างนอกเนี่ยนะครับ
เรียบร้อย
ตรงนี้จะต้องมีการพัฒนาตรงนี้ด้วยป่ะครับ
โดยการจัดระบบอันนี้แน่นอนต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมสังคมและการที่จะปรับปรุงให้ได้ผลยิ่งขึ้น แต่ว่าหลักการมันก็คงอยู่อย่างเดิมอะ เราก็มีอยู่แล้วนี่แม้แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ว่าเราไม่ได้ผลเท่าไหร่เราก็ยังถือหลักการอยู่ว่า พระเป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้รับผิดชอบวัดแต่ท่านก็ไม่ยุ่งกับเงินด้วยตนเอง แต่ท่านอาจจะต้องเกี่ยวข้องมั่งเดี๋ยวนี้ท่านก็บ่นกันเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าถึงอย่างไรเราก็มีหลักการว่าไอ้เรื่องเงินแท้ๆเนี่ยให้เป็นภาระของคฤหัสถ์
ครับ
เราจึงมีไวยาวัจกรเวลาจะมีการซื้อขายที่ดินหรืออะไรก็จะให้เป็นภาระของคฤหัสถ์เรียกว่าไวยาวัจกรมารับผิดชอบไป
ครับ
เพราะนั้นอันนี้อาตมาว่ามันมีอยู่แล้วเรื่องของระบบความสัมพันธ์ระหว่างพุทธบริษัทสี่
ครับ
ฝ่ายพระเนี่ยทำหน้าที่มีบทบาทส่วนไหน
ครับ
คฤหัสถ์มีบทบาทส่วนไหนก็คือการที่จะมาจัดระบบความสัมพันธ์และการแบ่งงานกันระหว่างชาวบ้านกับชาววัดเนี่ยหรือพระสงฆ์กับญาติโยมเนี่ยว่าใครจะมาดำรงพระศาสนาเริ่มต้นตั้งแต่การรักษาวัดวารามไว้ได้อย่างไรด้วยบทบาทที่ถูกต้องของตนไม่ให้พระต้องผิดศีลและไม่ให้ผิดบทบาทด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ญาติโยมก็เข้ามาโดยวิธีที่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าทำถูกต้องอาตมาว่ามันไปได้เพราะว่าวัดเราก็มีมาตั้งแต่โบราณแล้วแล้ววัดนี้ก็เป็นภาระของชาวบ้านตั้งแต่การสร้าง
ครับ
จนกระทั่งการรักษาการดูแลการอุปถัมภ์พระสงฆ์ที่อยู่วัดใช่ไหมเลยมา
ครับ ครับ
อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีมาแต่ว่าเราจะจับหลักการสาระไว้ได้แล้วเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์โดยเหมาะสมกับสถานการณ์สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ครับ
อันนี้อยู่ที่เราซึ่งเราอาจจะออกกฎหมายเป็นต้นก็เพื่อมาสนองความมุ่งหมายวัตถุประสงค์อันนี้โดยเข้าใจสาระสำคัญเลย
ครับ
อย่าให้ผิดพลาด
อาจารย์ประเวศคิดว่าเรื่องนี้สำคัญไหมครับ
สำคัญมากฮะ ทรัพย์วัดเนี่ยเป็นทรัพยากร ที่มโหฬาร ของสังคม
ครับ
มีทั้งที่ดินมีทั้งสิ่งก่อสร้างเครื่องมือ มีบุคลากรมีพระนะครับแล้วก็มีศรัทธาศรัทธานี่ก็ถือเป็นทุนนะครับชาวบ้านมาทำบุญมาทำอะไรต่างๆทีนี้เรื่องที่วัดเนี่ยแล้วก็หน้าที่ของท่านอีกในการที่จะเรียนในการที่จะสั่งสอนผู้คนเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเป็นระบบที่ซับซ้อนหน่อย
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะร่วมกัน
อืม
ร่วมกันเข้ามาดูแล้วดูเรื่องการจัดการ
ครับ
ถ้ามีการจัดการที่ดีเรียบร้อยถูกพระธรรมวินัยเป็นประโยชน์ มีความเจริญขึ้นเนี่ยตรงนั้นจะเป็นทรัพยากรของการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
น่าจะ เข้ามาดูเรื่องการจัดการร่วมกันดู
ครับ
นะครับ ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ครับ
การที่เรามาจัดวางระบบให้ดีเนี่ยเป็นการฝึกพุทธบริษัทเองด้วย
ครับ
เราจะ ฝึกตัวเองพัฒนาพวกเราความสามารถในการจัดการและในการดำรงรักษาพุทธศาสนาได้แค่ไหนเนี่ยเป็นการพิสูจน์ความสามารถของเราเอง
ถึง